ออกพรรษาแล้วนี่ประเพณีนิยมของพระสมัยก่อน ก็จะเที่ยวจาริกไป ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าก็เสด็จจาริกไปเพื่อ โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ในจะมีผู้ถวาย วัด ไว้หลายแห่งไม่ว่าจะเป็น เวรุวันมหาวิหาร เชตวันมหาวิหาร มหาวิหารเนี่ยแปลว่าวัดใหญ่ บุพพารามของนางวิสาขา และอีกหลายแห่งเยอะแยะนะ แต่ว่า พระเจ้าเองก็จะไม่อยู่ประจำที่นานนักนะจาริกไป แสดงธรรมโปรด เวไนยสัตว์ทั้งหลายทีนี้พระสงฆ์เองก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน หลังจากที่บวช แล้วหรืออยู่จำพรรษาครบ5 พรรษาแล้ว ก็จะขอกรรมฐานจากพระพุทธเจ้า จะไปอยู่ตาม ป่าตาม เรือนร้างอะไรเงี้ย สมัยก่อนเรือนร้างเป็นยังไง มันก็เป็นบ้านดินไงที่เรามาฮิตกันยุคนี้นะ จริงๆแล้วในอินเดียเขาก็ทำบ้านดินกันอย่างนั้นทั้งนั้นนะ บ้านดินที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้พระก็ไปอยู่ อาศัยเพื่อที่จะบำเพ็ญภาวนากัน สมัยก่อน แสวงหาที่วิเวก หลายรูปหลายท่านก็ ประพฤติปฏิบัติมาอย่างนั้น แต่ว่าถ้าเราดูในสมัยพุทธกาลเอง นะเป็นมีพระอรหันต์โดยส่วนมากนะ ท่านก็ไม่ได้ไปแสวงหาอย่างนั้นสักเท่าไหร่นะ มีรุ่นหลังๆที่ไปเที่ยวอยู่ป่าตามป่าตามเขา พระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระอุบาลีอะไรพวกนี้พระมหาเถระผู้ใหญ่ นะสังเกตดูว่าท่านก็ไม่ได้ไป ที่ไหนนะเพราะว่าท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็ก่อนแล้วหลังจากที่บวชได้ไม่นานนัก ก็จะมีรุ่นหลังๆนะพระเรวัตตะ นะ น้องชายพระสารีบุตรอะไรพวกนี้ท่านชอบอยู่ป่าหรือพระมหากัสสปะนี่ท่านถือธุดงควัตรอยู่แล้ว ท่านก็จะชอบอยู่ตามป่าตามเขาอะไรของท่านไปตามเรื่อง นะเพราะอุปนิสัยก็จะต่างกันอย่างนี้ ทีนี้พอเรามาดูในยุคนี้ นะ ก็มีการกล่าวถึงเจ้าคุณนอก็ดีหรือแม้กระทั่งสมเด็จพระสังฆราช นะที่ท่าน นะ ซึ่งพวกเราเพิ่งทำบุญอุทิศให้ท่านไปเนี่ย นะ ก็กล่าวกันว่าท่านเป็นพระอรหันต์กลางกรุง นะ ก็ไม่ได้ยินข่าวว่าท่านไปอยู่ตามป่าตามเขาอะไรที่ไหนท่านก็พูดปฏิบัติ อยู่ในวัดนั่นแหละนะอยู่ในกุฏินั่นแหละ นะ เพราะนั้นก็อยู่ที่อุปนิสัยของแต่ละองค์ว่าแต่ละรูปแต่ละท่านเนี่ยมีอุปนิสัยแบบไหนยังไง ท่านก็จะดูว่า ติดที่อยู่ไหมติดความสะดวกสบายไหม ถ้าติดความสะดวกสบายก็ควรจะเปลี่ยนที่บ้าง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดนั่นแหละก็อยู่ในกุฏินั่นแหละก็ฝึกปฏิบัติไป แต่บางองค์ที่เบื่อได้ง่ายอยู่กับที่แล้วมัน จิตมันไหล เพลิดเพลินอยู่กับอารมณ์อะไรต่างๆได้ง่ายท่านก็แสวงหาที่ จาริกไป ท่านพระ ก็สะดวกหน่อยแต่ถ้าเป็นภิกษุณีก็ลำบาก อันตราย จากการถูกโจรผู้ร้ายอะไรเงี้ยเบียดเบียน มันผู้หญิงที่บวชก็ จะมีวัด ซึ่งอยู่ใน วัดเดียวกันกับที่พระอยู่นั่นแหละแต่แบ่งเขตกันชัดเจนในสมัยพุทธกาล เวลาจะนิมนต์พระไปแสดงธรรมให้ภิกษุณีฟัง นะก็จะต้องได้รับอนุญาตชัดเจนจากพระพุทธเจ้าไม่ใช่ใครอยากเข้าไปก็เข้าไปในเขตของผู้หญิง เป็นการป้องกัน วัดที่ทำได้ชัดเจนอย่างนี้ก็คงจะเป็นสายหลวงปู่ชา นะ สายหลวงปู่ชาก็ไม่ใช่สายทั้งทุกวัดนะ เฉพาะวัดใหญ่จริงๆนะวัดหนองป่าพงที่แบ่งเขตอย่างเงี้ยชัดเจน นะ เวลาที่จะมีพระ ครูบาอาจารย์ไปแสดงธรรมให้ แม่ชีฟังอะไรก็จะแบ่งเขตชัดเจนไม่ยุ่งเกี่ยวกันไม่พูดจากันนะ ท่านทำมาเคร่งครัดดีนะ มีปัญหาก็คือ พวกเราไปเที่ยวแสวงหา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ภายนอกกันตอนนี้ แสวงหามรรคผลนิพพานภายนอกกันโดยส่วนมาก ตอนนี้กลายเป็นว่า พอเที่ยวจาริกไปก็ไปเพลิดเพลินข้างนอกอีก อยู่ในวัดแล้วมันเพลินอยู่ความสะดวกสบายพอออกไปนอกวัดก็ดันไปเพลิดเพลินภายนอกอีก นี่คือปัญหาละเที่ยวไปสนุกสนานเพลิดเพลินเห็นตรงนู้นตรงนี้ เพลิดเพลินไป ไปเห็นโยมเคารพกราบไหว้เขาก็เพลิดเพลิน ไปกับ ลาภสักการะอะไรทั้งหลาย นะอันนี้คือเรื่องที่เป็นอันตรายต่อพระทั้งนั้น นะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าสอนให้ เอาระวัง ความเพลิดเพลินนะ นันทิราคะนะเพลิน อยู่กับอารมณ์ต่างๆนั่งสมาธิก็เพลินอยู่กับความคิดตัวเอง เพลินอยู่กับสมาธิหรือเพลินอยู่กับอะไรก็แล้วแต่ที่มันกำลังเกิดขึ้น นะเพลินเมื่อไหร่ก็แปลว่าตัณหามันทำงานเมื่อนั้น นะแต่ถ้าเกิดว่ารู้เท่าทัน จะอยู่วัดอยู่ป่าก็มีค่าเท่ากัน นะมันเพลินก็รู้ทันมันชอบมันชังอะไรก็รู้ทันอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไปเพลิดเพลินอยู่อย่างเงี้ยนะ อยู่ที่ไหนก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละคือไม่มีประโยชน์อะไร ก็พาหมุนวนอยู่ในวัฏฏะสงสารอยู่อย่างเงี้ยไม่จบ นะมันระมัดระวังไอ้ความเพลิดเพลินเหล่านี้ อย่าให้มันเกิดนะที่เราฝึกจิต ที่เราบวชอยู่เนี่ยมันเพลินเรื่องอะไรตอนนี้ นะเพลินอยู่กับวัตถุภายนอกเพลินอยู่กับความคิด นะเพลินอยู่กับ หนังสือแม้กระทั่งหนังสือธรรมะอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ นะเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตเข้าไปหลงเพลินอยู่นั่นก็แปลว่า นะเราหลงทางละ นะเพราะถ้าเรารู้จักระมัดระวัง นะก็จะช่วยให้การที่จิตเข้าไปหลงเพลิดเพลินมันเบาบางลงแล้วก็จะตื่นตัวหลงเพลินก็คืออาการที่ มันหลับอยู่แค่นั้นเองนะ ไม่ต่างอะไรกับที่เราไม่เคยฝึกจิตนะ เพียงแต่ว่าไอ้ความละเอียดละออของ สิ่งที่ทำให้เพลิดเพลินนี่มันต่างกัน ทีนี้ชาวบ้านทั่วไปเพลินเรื่องอะไร ก็เพลินในกามแค่นั้นเองเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามากระทบ นะหรือเพลินในกามคุณห้า รูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสอันน่าใคร่น่าพอใจนะ ก็เพลิดเพลินนี่ชาวบ้าน นะ ทีนี้โยคาวจรผู้ได้สมถกรรมฐานผู้ได้ฌานสมาบัติเพลินกับอะไรก็เพลินอยู่กับสมาธิ รูปฌานอรูปฌานเนี่ยเขาเรียกว่า นะรูปราคะหรืออรูปราคะมันเกิดขึ้น นะถ้าเพลินอยู่ใน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็เรียกว่ากามราคะ นะเพลินอยู่ในกาม นะกามไม่ได้แปลว่าเซ็กตรงไหนเลยนะกามนี่แปลว่า นะการที่จิตเข้าไปยินดีพอใจอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ นะแต่ถ้าเกิดเพลินอยู่ในสมาธิ ความสงบ ความว่างอะไรก็แล้วแต่ที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันว่างแบบไหน ว่างแบบไม่มีอะไรเลยหรือว่างจากความยึดถือว่ามีตัวตนก็คนละอย่างกัน อันนี้เพลินแบบนักบวช นะเพลินแบบผู้ที่ได้ฌาน นะทีนี้ พอจิตไม่เข้าไปยึด อยู่ในสิ่งที่เป็นรูปธรรมนามธรรมเหล่านั้นกามเนี่ยเป็นรูปธรรมทั้งหมดเลย นะส่วนฌานเนี่ยเป็นเรื่องของนามธรรมโดยส่วนมากนะรูปก็มีนามก็มีถ้ารูปฌานก็เป็นรูป นะถ้าอรูปฌานก็เป็นนามเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นการที่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านหลุดพ้นจากอาการเพลิดเพลินเหล่านี้ได้เพราะว่าท่านอยู่เหนือรูปนาม นะภาวะแห่งพระนิพพานเนี่ยเป็นภาวะที่อยู่เหนือรูปเหนือนาม นะพ้นจากรูปนาม นะก็เรียกว่า ขันธวิมุตตินะพ้นจากขันธ์ในภาษาพระใช้คำอย่างนั้น ขันธ์ก็คืออะไรก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณย่อลงมาก็คือ นะขันธ์ก็คือรูปกับนามนั่นเอง นะพ้นจากรูปจากนาม นะก็คือไม่ใช่ว่า หนีรูปนามนะ ไม่มีอะไรเลยไม่ใช่งั้นนะพ้นก็คือการที่จิตเข้ามาติดไม่เข้ามาติดมายึดอยู่ว่าเป็นของเราเป็นตัวเราเป็นของเราเนี่ยเรียกว่า พ้นจากรูปนามไม่หลงเพลิดเพลินอยู่กับรูปกับนามนี้ นะเพราะอาการที่จิตไม่ยินดีพอใจ นะอยู่เหนือความยินดีพอใจอยู่เหนือความยินร้ายทั้งหลายได้นะ ก็ชื่อว่าก็จึง จะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่พ้นจากนันทิราคะเหล่านั้น ทีนี้ อาการที่ นะจิต นะพ้นจากรูปจากนามเนี่ย นะถ้า ภาษา พระที่เราคุ้นหูท่านใช้คำว่าสุญญตามหาสุญญตาอะไรก็แล้วแต่ นะคือถึงความเป็นของ เป็นถึงมหาสุญญตาความว่างใหญ่ นะคือว่างจากความยึดถือว่ารูปนามนี้เป็นตัวเราของเรา นะอันนี้จึงจะชื่อว่า นะมันพ้นจริงแต่ถ้าเกิดว่า มันยัง ว่างๆมองไปทางไหนก็ว่างๆอยู่นะ เราว่างเราว่างนะ ถ้ามีเราว่างเราว่างกูว่างกูว่างอยู่นะยังไม่ใช่ มันก็ยังไม่พ้นจริงมันไปติดอยู่แค่ นามธรรมนะ มันไม่เพลิดเพลินอยู่ ในรูปธรรมก็จริงแต่ว่าไปเพลิดเพลินอยู่ในนามธรรมแทนอย่างนั้นก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นสังเกตจิตตัวเองเวลานั่งสมาธิมันสงบดี มันเพลินอยู่ไหม นะมันเพลินอยู่ในความสงบนั้นไหม นะ ทีนี้คนทั่วไปก็จะเพลินอยู่ ใน กามทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ นะอันนั้นคนที่ไม่ได้ฝึกทีนี้คนที่ฝึกแล้วก็จะมาเพลินอยู่กับความสงบแล้วทีนี้นะก็เป็นอันตรายทั้งคู่ทำให้เดินหน้าต่อไม่ได้ นะก็ต้องระมัดระวังใจตัวเองนะ